กองทัพภาคที่ 2 จัดกิจกรรมวันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาติประจำปี 2555 ในวันอาทิตย์ที่ 4 มีนาคม 2555 ณ จังหวัดนครราชสีมา โดยมีตัวแทนสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติจาก 20 จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจากกลุ่มพลังมวลชน โดยมีกิจกรรมหลักดังนี้ พิธีสงฆ์และพิธีมอบธงไทยอาสาป้องกันชาติ เวลา 10:15 น.ถึง 11 น.พิธีสงฆ์ณพุทธศาสนสถานกองทัพภาคที่ 2 เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติที่เสียชีวิต จากการปกป้องคุ้มครองรักษาประเทศชาติ หมู่บ้านของตน และช่วยเหลือทางราชการ โดยมีพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติภาค 2 เป็นประธานพิธี รวมทั้งผู้บังคับบัญชาในกองทัพภาคที่ 2 ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 และผู้แทนสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติจาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมพิธี
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เวลา 11 นาฬิกาถึง 11:30 น.พิธีมอบธงไทยอาสาป้องกันชาติ ณ พุทธศาสนสถานกองทัพภาคที่ 2 โดยมีแม่ทัพภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติภาค 2 เป็นผู้มอบธงไทยอาสาป้องกันชาติ และมีผู้แทนไทยอาสาป้องกันชาติ เป็นผู้รับมอบธงเพื่อไว้ประจำศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติจังหวัดทั้ง 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พิธีสดุดีวีรกรรมท้าวสุรนารี เวลา 13:15 น.ถึง 13:45 น.ณ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติภาค 2 เป็นประธานวางพวงมาลา และกล่าวสดุดีวีรกรรมท้าวสุรนารี มีผู้แทนสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติจาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วางพวงมาลา พิธีสวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณตนของสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติและมวลชน เวลา 13:30 น.ถึงเวลา 15 น.ณ ลานหน้าสโมสรร่วมเริงชัย โดยมีพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติภาค 2 เป็นประธานในพิธี ผู้ร่วมพิธี มีผู้บังคับบัญชาในกองทัพภาคที่ 2 ผู้ขับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 ถึงระดับกองพันกำลังพลนายทหารและนายสิบหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชน ตัวแทนกลุ่มมวลชนต่างๆ โดยจัดมวลชนเดินสวนสนามดังนี้ จัดหนึ่งกองบังคับการกองผสม และหมู่ธงไทยอาสาป้องกันชาติ ประกอบด้วย พันโทณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับกองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานราบที่ 3 เป็นผู้บังคับกองผสม กองทัพภาคที่ 2 และศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติภาค 2 จัดชุดครูฝึกเดินสวนสนาม 20 นาย จัดตัวแทนสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติจาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดินสวนสนาม 20 กองร้อยสวนสนาม กองร้อยละ 50 คน รวม 1,000 คน จัดผู้แทนลูกเสือชาวบ้าน 1 กองร้อยสวนสนามจำนวน 50 คน จัดผู้แทนตำรวจบ้าน 1 กองร้อยสวนสนามจำนวน 50 คน จัดผู้แทนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน 1 กองร้อยสวนสนาม 50 คน สำหรับการจัดกิจกรรมวันไทยอาสาป้องกันชาติประจำปี 2555 ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากส่วนราชการ ภาคเอกชน สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติ และกลุ่มพลังมวลชนอื่นๆ นอกจากนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาทำการถ่ายทอดเสียงออกอากาศสดผ่านไปยังสถานีวิทยุในเครือกองทัพภาคที่ 2 ทั้ง 17 สถานีในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสถานีวิทยุเพื่อความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 อย่างไรก็ตามสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติและกลุ่มพลังมวลชนได้ร่วมกิจกรรมวันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาติประจำปี 2555 ทำให้ทุกกลุ่มเกิดความรักความสามัคคีความปลองดองและสมานฉันท์มีจิตสำนึกเกิดความรู้สึกรักชาติหวงแหนและปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตลอดจนมีจิตสำนึกร่วมกันในการที่จะพัฒนาหมู่บ้านและร่วมกันต่อต้านปกป้องแก้ไขภัยคุกคามต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนตลอดไป
ขอสัญญาว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ระบอบประชาธิปไตย ข้าพเจ้า จะช่วยเหลือทางราชการ รักษาความข้าพเจ้า จะรักษาเกียรติ ของไทยอา
วันที่ 4 มีนาคมของทุกปีถือเป็นวันกำเนิด ไทยอาสาป้องกันชาติซึ่งมีความสำคัญของวันนี้เกิดขึ้นเมื่อ 186 ปีมาแล้วในวันที่ 4 มีนาคม 2369 คุณหญิงโมและนางสาวบุญเหลือ ได้รวบรวมคนไทย ที่ถูกจับเป็นเชลยลุกขึ้นต่อต้านกองทัพเจ้าอนุวงศ์ที่ได้เข้ามายึดเมืองโคราชจึงเป็นการระลึกถึงวีรกรรมของท่านท้าวสุรนารี รวมทั้งวีรชนไทยที่ได้ต่อสู้ปกป้องประเทศชาติ ทำให้พวกเราได้มีแผ่นดินที่เป็นอยู่ที่ทำกิน มาจนทุกวันนี้หากแต่
ไทยอาสาลือนามทั่วประเทศ ป้องประเทศแคว้นไทยให้สุขสันต์ ไทยได้มามุ่งร้ายต้องป้องกัน เลือดไทยไม่พลันศัตรูสู้ยิบตา